ขออนุญาตเล่าย้อนไปนิดนึงตอนสมัยเป็นเป็นนักแข่ง สมัยที่ยังไม่มีการสอนอะไรกันด้วยซ้ำสมัยที่การสอนเป็นเรื่องต้องห้ามหน่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะถ่ายทอดไปให้รุ่นหลังๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเร็วกว่า มี passion ในการขับรถ enjoy ในการขับรถใช่ไหมครับประมาณนึงเอางี้ผมเรียนรู้เอง แต่กับเด็กรุ่นใหม่ผมมองว่าตรงนี้มันน้อยลงนักแข่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นน้อยลงเรื่อยๆเด็กๆรุ่นใหม่ไม่ได้สนใจรถ เนี่ยรถยี่ห้อนี้ยังเหลือเกียร์ธรรมดาอยู่เด็กเด็กรุ่นใหม่บอกเกียร์ธรรมดาคืออะไร เอ่อสนุกคนละแบบ นะครับตอนแข่งเองจริงๆสบายใจที่สุดเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยแต่พอเป็น instructor มันก็จะเป็นอีกแบบนึง แม่นเป๊ะเอางี้ดีกว่านะครับแม่นเป๊ะสไตล์เยอรมันประมาณหนึ่งแต่ว่าพอมาเป็นอย่างอย่างที่เราทำอยู่ในประเทศไทยก็คืออย่างของ Skill Driving เหมือนกับไปบังคับให้เขาทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป๊ะเนี่ยบางทีเขาเอามาฝึกค่ายทหารหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่ เริ่มมองว่ารถก็เป็นเพียงแค่พาหนะ ไม่ใช่สิ่งที่น่าหลงใหลหรือต้องอินไปกับมัน รถกับเส้นบางๆ ระหว่างความปลอดภัยกับความสูญเสีย มาตรฐานการขับขี่จึงไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่มันคือหัวใจสำคัญที่ต้องใส่ใจ ซึ่ง instructor รุ่นเก่าอย่างพี่อั๋นสิรคุปต์ เมทะนี จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้กันค่ะ
อาจารย์อั๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อั๋นหรือว่าพี่อั๋นนะคะศิรคุปต์เมทะนีนั่นเองนะคะก็เป็นพระเอกตลอดกาล
ครับผมครับใช่ครับ โอ้ <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็ผันตัวมาอยู่ในวงการ motorsport นานมากแล้วนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่อั๋นนะคะ
ใช่ครับ
มาช่วยอัปเดตงานในวงการ motorsport หน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะ
อืม
อาจารย์อยู่ในวงการนี้มาก็หลายปีแล้วเนาะเป็นครูสอนเป็นเคยเป็นแค่นักเรียนเคยเป็นทั้งครูสอน
ครับ <chuckles> เป็นทุกอย่างครับ
<laughs> อะไรอยากจะถามอาจารย์ว่าการอบรมในสมัยก่อนกับปัจจุบันน่ะมันมีความแตกต่างกันไหมมันโหดขึ้นไหมหรือว่ามันเบาบางลง
<chuckles> อา โอ้โฮ <coughs> ขออนุญาตเล่าย้อนไปนิดหนึ่งตอนสมัยเป็นเป็นนักแข่ง สมัยที่ยังไม่มีการสอนอะไรกันด้วยซ้ำสมัยที่การสอนเป็นเรื่องต้องห้ามหน่อยๆเพราะว่า
อืม
อ่านักแข่งในสมัยนั้นมันมีจำนวนไม่เยอะนะครับแล้วก็วิชาที่เขาได้มาเขาอาจจะได้มาด้วยความยากลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยอยากจะบอก ไม่ค่อยอยากจะถ่ายทอดไปให้รุ่นหลังๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเร็วกว่า
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
อมภูมิเอาไว้ก่อน
อันนั้นคือยุคยุคแรกที่ผมสัมผัสได้ก็คือเอางี้ผมเรียนรู้เอง นะครับจนกระทั่งจนกระทั่งมีอาจารย์คือโชคดีที่อาจารย์ที่ที่เป็นอาจารย์ผมจริงๆก็คือคุณมาซากิ นิชิฮาระเนี่ยแกเป็นคนไม่หวงวิชา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แกรู้แกก็ถ่ายทอดให้หมด
อืม ค่ะ
แล้วพอเห็นอย่างนั้นปั๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้างั้นเราควรจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่จะจบแค่แค่วิชาแบบรูปแบบเดียว เพราะว่าจริงๆศาสตร์ motorsport มันมีตั้งเยอะตั้งแยะถูกไหมฮะมันมีทั้งทั้งแข่งในรูปแบบตั้งไม่รู้กี่แบบ
ค่ะ ใช
มีหลาย่สิบแบบด้วยซ้ำไปนะครับกับการแข่งขันรถยนต์อย่างเดียวเนี่ยยังไม่นับพวกสองล้อพวกอะไรด้วยซ้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น พอพอลงไปลึกเอางี้ดีกว่าพอลงไปลึกปั๊บมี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 ความรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น นะครับแล้วก็ได้ได้ได้รับวิชามามากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเราสนุกกับการหาข้อมูล
อืม
เพื่อที่จะเพื่อที่จะนำมากลั่นกลั่นให้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักสูตร หรือว่าวิธีการของเราเอง ขั้นตอนของเราเองแล้วก็ถ่ายทอด
ค่ะ
อันนี้คือในแง่ของสมัยที่เป็นนักแข่ง
สมัยก่อน
นะครับ แต่พอเป็น instructor มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันก็จะมีข้อมูลที่ต้องบอกว่าอ่ะเขาเขาเขาคิดมาให้หมดแล้ว เยอรมันเขาคิดมาให้หมดแล้วว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็จะมีการอัปเดตอยู่บ่อยๆไอ้ข้อมูลเดิมโอเคตรงนี้เอาไว้
ค่ะ
ข้อมูลใหม่โอเคตรงนี้เปลี่ยน อะไรไปเรื่อยๆก็คือมันก็จะเปลี่ยนไปตามไปตามยุคของตัวยานพาหนะก็คือรถรุ่นใหม่นะครับกับข้อมูลสิบปีที่แล้วโอเคมันอาจจะใช้ได้นะครับพอไปรถรุ่นใหม่ปั๊บเนี่ยมันมีการอัปเดตอะไรเข้าไปรถใหญ่ขึ้นรถมีความปลอดภัยมากขึ้นรถมีการตอบสนองมากขึ้นรถมีบุคลิกเปลี่ยนไปข้อมูลชุดใหม่ก็ต้องถูกนำมาใช้ถ้าเรามองมองภาพรวมนะครับเอ่อเรื่องของเขาเรียกอะไรฮะเรื่องของ passion ในการเลือกซื้อรถนะครับในในคนรุ่นประมาณสัก Gen Y ขึ้นไป Gen Y Gen X ถอยลงไป Baby Boom ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็คือเลือกซื้อรถเพราะว่าอยากจะได้รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็อยากจะได้มี passion ในการขับรถ enjoy ในการขับรถใช่ไหมครับประมาณนี้แต่กับเด็กรุ่นใหม่ผมมองว่าตรงนี้มันน้อยลง
อืม
นะครับเอามองง่ายๆเลยมองจากจากลูกผมสองคนนะครับพาเขาไปพาเขาไปดูผมทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพาเขาไปดูในในสนามแข่งหรือว่าตอนที่ทำ instructor ก็แล้วแต่เขาก็เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นในช่วงแรกแล้วก็ก็ fade ไปไม่สนใจเพราะว่าเขาไม่ได้หนึ่งเขาไม่ได้อยากได้รถเขาไม่ได้อยากซื้อรถหรือไม่ได้อยากจะขับรถด้วยซ้ำไปนะครับถ้าขับได้ก็ขับแต่ว่าไม่ขับเขาก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเด็กรุ่นใหม่แล้วปัญหานี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับผมคุยกับผมคุยกับอาจารย์ผมก็คืออาจารย์มาสกิอาจารย์เป็นคนเป็นคนพูดคนแรกด้วยซ้ำตั้งแต่สิบปีที่แล้วว่านักแข่งรุ่นใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นน้อยลงเรื่อยๆอันนี้หมายถึงว่าพี่เป็นนักแข่งรถจริงๆนะครับเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ไม่ได้สนใจรถ
อืม อืม
ไม่ได้จับรถเหล็กมาวิ่งเล่นเหมือนเมื่อก่อนละนะครับ passion ไปอยู่ส่วนอื่นละนะครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไปเร็วถูกไหมฮะเขาก็จะไปกับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่เทคโนโลยี ค่ะ
นะครับเด็กรุ่นเก่าๆที่แบบเล่นรถอยากจะขับรถโตมาเห็นนักแข่งรถเป็นไอดอลเนี่ยมันก็น้อยลงมันยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลในทั้งทั้งอุตสาหกรรมเลยก็คืออุตสาหกรรมเรื่องของการทำรถยนต์ออกมาขายก็จะขายในลักษณะเหมือนกับว่าก็ทำออกมาเพื่อให้เดินทางจาก A ไป B จบนะครับเรื่องของ passion เรื่องของอะไรก็กลายเป็น niche market ไปก็คืออาจจะมีบางส่วนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยรถยี่ห้อนี้ยังเหลือเกียร์ธรรมดาอยู่เด็กเด็กรุ่นใหม่บอกเกียร์ธรรมดาคืออะไรเนี่ยมีสามแป้นนะลูกมีแป้นเบรกตรงกลางแป้นคันเร่งแล้วก็แป้นคลัตช์เฮ้ยแป้นคลัตช์ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยคือเด็กรุ่นใหม่ก็จะก็จะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องตื่นเต้นของเขาไปแต่เขาไม่ได้สนใจว่าจะต้องฉันจะต้องซื้อรถรุ่นนั้นรุ่นนี้เพราะมันสวยเพราะมันอะไรไม่ได้สนใจแบบนั้นนะครับก็กลายเป็นว่าผมมองว่าอีกหน่อยเนี่ยธุรกิจการซื้อขายอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ธุรกิจการเช่าน่าจะน่าจะ
ไม่รู้จักเลย อืม เพราะว่า
เติบโตขึ้นนะครับคือรถใหม่ก็ยังมีผลิตแหละแต่ว่าไม่ได้ผลิตเป็นเป็นขายเพื่อไปเป็นเจ้าของละ
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบเช่าเช่าระยะสั้นระยะยาวอะไรก็แล้วแต่อยากจะได้รถอะไรก็อ่ะคุณก็เช่าเอาสิถ้าคุณยังชอบอยู่คุณยังอยากไอ้คุณไอ้นี่รถรุ่นใหม่ออกมาเอาเช่ามาใช้สักสามเดือนหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนในแง่นั้นก็โอเคนะ
ก็ความคิดก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะอาจารย์เนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ <chuckles>
แล้วตอนที่พี่อั๋นเป็นนักแข่งรถ
ครับ ครับ
ก็ตอนมาเป็น instructor มันความสนุกมันต่างกันไหม
สนุกคนละแบบ
อืม
นะครับตอนแข่งเองจริงๆสบายใจที่สุดเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย
<chuckles> อยู่กับตัวเอง
นะครับก็คือขับให้ขับให้ดีที่สุด
ค่ะ
กับครอบกับกับอุปกรณ์ที่เรามีก็คือรถที่เรามีก็คือไปให้สุดรถว่างั้นแล้วก็ผลงานแล้วก็ว่ากันว่ามันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าพอมันเป็นพอมาเป็นพอมาเริ่มเป็นเป็นโค้ชก่อนก่อนที่เป็น instructor เนี่ยก็มีก็มีเหมือนกับสอนใช้คำว่าเป็นโค้ชก็ได้นะครับสอนให้กับน้องๆที่เป็นนักแข่งเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นอันนั้นอ่ะคือมันรับผิดชอบแค่เรื่องเดียวก็คือทำให้ทำไงก็ได้ให้ลูกศิษย์เร็วที่สุด
ค่ะ อืม
หรือว่ามีความสามารถในการแข่งขันมี racecraft ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น instructor จริงๆมันก็จะมีข้อมูลที่มากกว่าเดิมอย่างที่บอกก็คือมันมีเรื่องของตัวรถ
ค่ะ
<coughs> ที่เราจะต้องที่เราจะต้องพูดถึงแล้วก็เลยแหละแล้วเวลารถมาทีก็มาเป็นสิบรุ่นถูกไหมฮะก็ก็จะต้องจำข้อมูลพวกนี้ไว้ประมาณหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับให้กับลูกค้าหรือคนที่มามามาในงานมาทดสอบครับ
ศึกษาต้องดู แล้วตอนนี้อาจารย์อั๋นเป็น instructor อยู่ที่ไหนบ้างอะคะ
ถ้าขออนุญาตย้อนไปหน่อยนะครับเริ่มเป็น instructor เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็น instructor มาสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นในตอนที่ยังแข่งรถอยู่นะครับแล้วก็เผอิญมีโอกาสได้ทำในแง่ของ instructor ให้กับหลายๆบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi ไม่ว่าจะเป็น Subaru นะครับ Toyota Mazda ก็คือทำมาค่อนข้างแทบจะครบทุกยี่ห้อแล้ว
หลายที่มาก
นะครับ ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆคือเป็นหลักจริงๆก็จะเป็น Mercedes-Benz Thailand
อื
นะครับตั้งแต่อดีตก็จนปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับก็ยังอยู่กับ
ม
Benz Thailand เหมือนกันล่าสุดก็เพิ่มเข้ามาสัก สามสี่ ปีที่แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของที่เป็น เอ เอ็ม จี เข้ามาด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าทางเยอรมันระบุมาว่าจะต้องจะต้องมีการมีมีการอบรมนะครับมีการ Certify กันนะครับถ้าจะดูแลในส่วนของ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น Mercedes-Benz เฉยๆก็โอเคไม่เป็นไร
จะให้พี่อั๋นค่ะช่วยบอกหน่อยว่าอ่าแต่ละค่ายเนี่ยเขามีการอบรมหรือมีการสอนแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ Mercedes-Benz กันก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าได้ครับก็ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นออกตัวนิดนึงนะครับว่าโอเคอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้แบบเต็มเหนียวเท่าๆกับเท่าๆกับหลายๆท่านนะครับก็เท่าที่เราพอทราบก็คือถ้าเป็นทางฝั่งเยอรมันเขาก็จะมีความเป็นต้องใช้คำว่ามีความเป็นเยอรมันสูงนะครับก็จะเน้นเรื่องของความเขาเรียกอะไรความแม่นยำ
อ่า ค่ะ
precision เยอรมัน engineering อะไรประมาณนี้นะครับก็
อืม ค่ะ
ในแง่ของข้อมูลก็จะค่อนข้างต้องค่อนข้างเป๊ะนะครับแล้วก็ในส่วนของความเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นในส่วนของข้อมูลอาจจะน้อยหน่อย
อ
แต่ว่าพือพอเอาหลักสูตรอะไรแนวๆนั้นเนี่ยมาใช้ในเมืองไทยก็ต้องมาปรับให้เข้ากับกับชาวเอเชียบ้างนะครับอันนี้คือความแตกต่างผมว่า
ม ค่ะ
เนื้อหาสาระนะครับหลักๆแล้วน่าจะคล้ายๆกันหมายถึงว่าแกนแกนเลยเนี่ยจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าวิธีการถ่ายทอดวิธีการปฏิบัติตัวต่อต่อลูกค้าหรือว่าผู้ที่เขามาเข้าฝึกอบรมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปตามวัฒนธรรมของของแต่ละที่นะครับถ้าเป็นของเยอรมันแน่นอนว่าโอเคเขาก็จะมีความเขาจะมีความเคร่งครัดประมาณหนึ่งนะครับมีมาแม่นเป๊ะเอางี้ดีกว่านะครับแม่นเป๊ะสไตล์เยอรมันประมาณหนึ่งแต่ว่าพอมาเป็นอย่างอย่างที่เราทำอยู่ในประเทศไทยก็คืออย่างของ Skill Driving นะครับนี่ก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับก็ ก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับว่ากันไปตามหน้างานประมาณหนึ่งคือสมมุติว่า ถ้าเราไป เหมือนกับไปบังคับให้เขาทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป๊ะเนี่ยบางทีเขามันจะไม่ เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้กลับไปเนี่ย อาจจะน้อยกว่า
อืม
ถ้าเราสลับข้อมูลบ้างหรือว่าลองลองยืดหยุ่นบ้างอะไรบ้างเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนรู้สึกสนุกแล้วก็สบายใจเนี่ยกลายเป็นว่าผลมันผลมันออกมาดีกว่า นะครับหลังจากนั้นเราก็เคยก็ทั้งทีมงานทั้งทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณปุ๊กหรือว่าอาจารย์เบียร์อาจารย์อูหรือแม้กระทั่งผมเองก็จะมานั่งสรุปกันทุกคลาสนะครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยโอเควันนี้เราอะไรยังไงบ้างแล้วก็คราวต่อไปนะครับขยับตรงไหนได้บ้างเพื่อให้เพื่อให้งานมันราบรื่นตลอดเพราะว่าบางทีเราก็ต้องยอมรับว่ากับการฝึกนะครับกับการฝึกขับรถ บางทีเราเจอแดด
อืม
ตั้งแต่เช้า ใช่ไหมครับลงมาจากห้องเรียนทฤษฎีลงมาเนี่ยโอเคทุกคนสดชื่นก็จริงแต่ว่าพอไปเจอแดดมากๆบางคนบางคนไม่เคยเจอแดดเพราะว่าบางคนทำงานในออฟฟิศมาตลอดหมายถึงอันนี้หมายถึงว่าคนที่มาเข้าฝึกอบรมกับเรานะครับพอเจอแดดมากๆปั๊บเนี่ยเขาก็จะออกอาการละ
ค่ะ อืมไม่ไหว
ก็จะมีความเหนื่อยล้ามีความไม่ไหวมีเราจะทำไงให้เขาเขาอยู่กับเราได้ทั้งวัน
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ถ้าบอกว่าถ้าเป็นหลักสูตรจากเยอรมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้ อาจจะแบบว่าอ่ะร้อนก็ต้องร้อนไปก็ต้องไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าของไทยพอเราพิจารณาแล้วเนี่ยไม่ได้หรอก คนไทยก็พักหน่อยอ่ะเดี๋ยวมี กินน้ำหน่อยเดี๋ยวมีนอกเรื่องเล็กสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับก็มีการปรับไปตามไปตามหน้างานแล้วก็ตามวัฒนธรรมที่เราอยู่
นี่คือความยืดหยุ่น
ครับ มันจำเป็นต้องมีครับจำเป็นต้องมีเพราะว่าถ้าไม่มีปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นกลายเป็นว่าเอามาฝึกค่ายทหารหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเออมันก็จะต้องจะต้องจะต้องมีความยืดหยุ่นสูงประมาณหนึ่ง
อืม
เปิดเพื่อเติมทุก passion สิงห์ and the Open Beyond Passion.
New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี แอคซ่าประกันภัยเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
นะครับก็ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะปรับยังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกคือแกนแกนหลักของเราก็คือ safety นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวข้องกับในแง่ความปลอดภัยเนี่ย เราจะต้องยึดเอาไว้แบบแข็งเป๊กประมาณหนึ่งความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าต่อรองไม่ได้อยู่แล้วหมายความว่าถ้าเป็นในแง่ความปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างเข้มงวด
อืม
นะครับแต่ถ้า พอมาเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการการทดลองของลูกค้าการให้พาลูกค้าไปทดสอบไม่ว่าจะเป็น on road on track หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีเรื่องของความสนุกสนานไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็เราจะยืดหยุ่นกับตรงนั้นมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วความสนุกสนานเนี่ยมันมันช่วยในการสอนกับนักเรียนยังไงบ้าง
ก็ถามว่ามันก็ลองนึกถึงตัวเราเองนะครับสมมุติว่าไปในเรื่องที่เราไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วไปถึงปั๊บเนี่ยเจอแต่ข้อมูลแน่นๆปึกๆมาถึงปั๊บบางคนจะบอกปวดหัวไม่เอาละไม่ไม่ไปต่อละนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีมีเขาเรียกว่ามีชั้นเชิงมีขั้นตอนมีความสนุกสนานค่อยๆเพิ่มเข้าไปเอ่อให้นักเรียนกลับไปคิดเองบ้างหรือว่าให้นักเรียนมีส่วนร่วมบ้างอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องเรื่องเสน่ห์ของของการให้ข้อมูล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็จะสนุกมากขึ้นอันนี้สำคัญมากผมมองว่าสำคัญมากคือหมายความว่าสมมติว่าผมมองว่าอย่างนี้ฮะทุกทุกอาชีพเลยดีกว่านะครับคนที่จะถ่ายทอดใช้คำว่าคนที่ถ่ายทอดกันแล้วกันนะครับคนที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ที่เราที่เรามีนะครับหรือว่าในหลักสูตรที่มีเพื่อเพื่อให้คนที่เข้ามาฝึกอบรมได้รับไปเนี่ยคนคนนี้จะต้องสนุกกับการสอนจะต้องสนุกกับการบอกถึงจะเขาเรียกอะไรฮะถึงจะถึงจะถึงจะอินแล้วก็เขาเรียกอะไรมันจะไม่เบื่อนะครับมันสามารถจะทำได้เรื่อยๆทำซ้ำเพราะว่ามันคือการทำจริงมันคือการทำซ้ำถูกไหมฮะก็คือข้อมูลที่มีอยู่นะครับนักเรียนชุดแรกจบละนะครับปีที่สองเข้ามาเราก็ต้องใช้ชุดข้อมูลเดิมนะครับก็ส่งต่อข้อมูลถ่ายทอดออกไปก็เท่ากับเป็นการทำซ้ำหลายๆครั้งหลายๆปีปีนึงอาจจะ
ค่ะ อืม มันจะอิน อืม ค่ะ
สี่ห้า ครั้งหรือสิบกว่าครั้งหรือ ยี่สิบสามสิบ ครั้งมันก็ต้องสนุกทุกครั้งเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ลูกค้าหรือว่าหรือว่าผู้ที่จะเข้ามาฝึกอบรมเนี่ยเห็นหน้าเรามันก็เหมือนกับเขาจะต้องรู้สึกได้ว่าเราเรากำลังเรากำลังอธิบายให้เขาฟังเป็นครั้งแรกเสมอ
อืม ดังนั้น เอ่อ ช่วงเนี้ยรถไฟฟ้าก็เยอะแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องศึกษาหลาย
<chuckles>
ๆ รุ่นเลย โดย โดยเฉพาะรถจีนเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ
อันเนี้ยคือความเทคนิคหรือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาบุคลิกของรถจีนหรือรถไฟฟ้าเนี่ย มัน มันค่อนข้างยากหรือยังไงไหมคะ?
เอ่อจริงๆถ้าเรามองถ้าเรามองว่าเป็นยานพาหนะเหมือนกันก็อาจจะไม่แตกต่างมากใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเอ่อวิธีการสร้างนะครับหรือวิธีการเลือกสร้างเลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบเข้าไปเป็นรถแล้วก็ความเขาเรียกอะไรความละเอียดลออในการในการสร้างรถขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าผมว่ามันมองเห็นได้ชัดแหละว่า <coughs> อะไรที่มาจากไหนและมีความละเอียดมากกว่าเราไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใคร
อื ม ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีเขาก็มาในรูปแบบของอ่ะโอเคมาถ้ามาจากโซนเนี้ยเขาจะเน้นความปลอดภัยมากๆถ้ามาจากโซนเนี้ยเขาจะเน้นแบบทำไวเสร็จไวขายไว
อา อื
อะไรอย่างเงี้ยเราคือเราในฐานะผู้บริโภคผมว่าเรามองว่าเราเราเลือกได้นะครับถ้าเราถ้าถ้าสมมุติว่าเรา
ม
มีงบประมาณจำกัด
ค่ะ
ผมว่ามันก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไปทางไหน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าเปล่าไม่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 ได้มองเรื่องพวกนี้ มองว่ามองว่าซื้อของที่ดีที่สุดก็จะไปอีกทางหนึ่ง อันนี้ชัดเจน สมมุติว่าเราเป็น instructor ที่ที่จะต้องแนะนำสินค้าอย่างนี้ดีกว่านะครับสมมติว่าเราต้องแนะนำสินค้าให้กับให้กับลูกค้า อันนี้ใช้คำง่ายๆนะฮะเป็นรถก็เป็นสินค้าแล้วก็ลูกค้าก็คือคนที่จะมาซื้อรถใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือเราก็ต้องทำเราก็ต้องรู้ข้อมูลสินค้าให้ได้มากที่สุดประมาณหนึ่งแต่ไม่ต้องรู้ทุกแง่ทุกมุมก็ได้
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายหน้าหลาย ๆ หน้าที่ใช่ไหมครับก็จะมีในแง่การขายจริงก็จะมีเรื่องของแต่ละบริษัทก็จะก็จะมีมีทั้งมีทั้งเซลล์มีทั้ง
ค่ะ
ผู้ที่เขาเรียกอะไรล่ะเหมือน product expert หรืออะไรอย่างเงี้ยใช้คำอย่างนั้นก็ได้นะครับที่เขาจะให้นั้นคำแนะนำในแง่นั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เราก็จะมาแบบทำให้มันเป็นกลมกล่อม มาถ้าสมมติว่ามามาเป็นหลาย ๆ ชิ้นแล้วก็มาประกอบเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ให้ลูกค้าลองชิมดูว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้ อ่าถ้าเขามีถ้าเขามีข้อสงสัยในแง่ของการขับโอเคก็ถามเราได้
อืม
แต่ถ้ามีข้อสงสัยลึกๆในแง่ของในแง่ของอ่าข้อมูลเชิงลึก เราอาจจะแนะนำเขาไปได้ว่าโอเคเดี๋ยวลอง ถ้าถ้าสนใจจริงลองปรึกษาฝ่ายนี้ หรือว่าปรึกษาฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายนี้
อืม
แล้วก็ชี้นำไปต่อได้
ค่ะ อืม จริง ๆ มันก็ใช้หลายเทคนิค หลายกลยุทธ์จริง ๆ เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้าง
สำคัญสำคัญเรื่องหนึ่งเลยผมมองว่าสำคัญมากก็คือเรื่องของจิตวิทยา
ยากอยู่
คือถ้าเป็นไปได้ ถ้าคนที่มีประสบการณ์
ค่ะ
เห็นอะไรมาค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าสัมผัสจริงๆนะครับ มันจะพอนึกออกเวลามีปัญหา ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง โอเคมันมีมันมีขั้นตอนอยู่
ค่ะ
มันมีมันมีววิธีแนะนำอยู่หรือมันมีนี่แหละมันมันใช้คำว่าขั้นตอนก็ได้แนะนำอยู่ว่าโอเคถ้ามีปัญหาแบบนี้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในแต่ละค่ายเขาก็จะมีใช่ไหมครับแต่ว่าในชีวิตจริงๆ
อืม
เวลาเราเจอปัญหาจริงๆเนี่ยบางทีไอ้ข้อมูลที่มันมีอยู่เนี่ย มันกลายเป็นว่าเอ่อเอามาใช้กับวัฒนธรรมของบางที่ไม่ได้
อืม
มันจะต้องแก้ปัญหาหน้างานเฉพาะหน้าจริงๆ
ค่ะ
ตรงนั้นนะผมมองว่า instructor เก่งๆนะสามารถจะพาไอ้ตรงนี้ไปแบบราบรื่นได้ อาจจะไม่ได้แก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไปต่อได้
อืม
แล้วก็มาค่อยค่อยมาดูว่าโอเคปัญหาที่เจอมันมันเกิดจากอะไรแล้วเราก็มาแก้ไขกัน
ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยอัปเดตผลงานในวงการสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ในวงการ motorsport มีอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ในวงการบันเทิงตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
อ่ะถ้าเป็น motorsport หลักๆเลยก็
ค่ะ
เรื่องของการเป็นโค้ชนี่หยุดไปสักพักใหญ่เลย นะครับมาเป็นเรื่องของการทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายแทน นะครับก็จะมีผู้บรรยายเรื่องของการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในในงานของ Super Turbo
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ Super Endurance นะครับก็หลายปีเช่นกัน แล้วก็ ทุกงาน motorsport ของ Toyota นะครับอันนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นพูดง่ายๆว่าคือไปไปนั่งพากย์แหละ
อืม
นะครับไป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 เป็นทีมพากย์นะครับไปไปร่วมกันจอยก็กับน้องๆที่เป็นอดีตนักแข่งเหมือนกันคนที่รู้เรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เวลาพากย์เราก็สนุกสนานแล้วก็มอบความ entertain ไปว่างั้นนะครับเพราะว่า motorsport มันต้องสนุก
อืม
การดูการฟังหรือว่าการอะไรก็แล้วแต่ถ้าฟังแล้วแบบถ้าจะยัดความรู้เข้าไปอย่างเดียวถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่คนดูก็อย่าแป๊บเดียวก็ไปแล้วใช่ไหมครับคนดูออนไลน์สมัยนี้ก็โอเคก็
ไว
ส่วนหนึ่งก็ต้องมีความสนุกสนานก็มีแบบมีมีการมีการโต้ตอบ พอมันเป็นไลฟ์ใช่ไหมครับก็จะมีการโต้ตอบอ่าก็ทักมาแล้วก็ทักกลับแซวมาแซวกลับอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ motorsport
ค่ะ
นะครับวงการบันเทิงก็ต้องบอกว่ายังโชคดีอยู่นะครับที่ยังมีพรรคพวกที่ยังนึกถึงกันอยู่บ้างนะครับนานๆทีก็อาจจะมีรับเชิญนะครับละครนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นหนังใหญ่ นะครับเรื่องที่ตอนที่ตอนที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยยังยังอยู่ในยังยังยังอยู่ในโรง นะครับก็คือเรื่องของ The Stone นะครับพระแท้คนเก๊เขาก็เลยนึกถึงว่าโอเคพี่อั๋นมาลอง cast หน่อย นะครับในบทที่ไปเล่นนะครับเป็นตำรวจนะครับแล้วพอ cast แล้วปรากฏว่าได้ก็เลยก็เลยได้ร่วมงานด้วยร่วมงานกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นเป็นอีกเรื่องนึงที่ที่
อืม ค่ะ
ลึกๆแล้วก็อยู่ในความภูมิใจของเราว่าโอเคเรามีเรามีเรามีตัวเราอยู่ในชิ้นงานที่ ที่ ได้รับความชื่นชมประมาณหนึ่งนะครับกับ The Stone นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อั๋น หรือว่าอยากจะเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ยังมีผลงานนะคะทางภาพยนตร์ให้ชมกันอยู่นะคะใครที่คิดถึงก็ติดตามอาจารย์ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะเป็น
ครับ ครับ อืม
instructor เหมือนอาจารย์ เป็นไอดอลนะคะ ก็ติดตามอาจารย์ได้
จริงๆมาเจอได้ที่ Skill Driving ฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ยังสอนอยู่ครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
สิบกว่าปีแล้ว
ก็ไปดูที่แฟนเพจนะคะ ของ Skill Driving Experience ได้นะคะ
อ่า
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์อั๋นมากๆนะคะที่วันนี้นะคะ
ครับ
มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของวงการ motorsport รวมถึงภาพยนตร์ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับยินดีครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี